กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมอยู่ผมนะเกมใหม่มาแล้ว store ไทยล่าสุด ภาพสวยนะ ก็มีหลากหลายอาชีพให้เลือกเล่นนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยหมดมีหมดทุกเกมนะเป็นวุฒิเว็บเซโซคาบาวจีฟรีไฟนะ RV ทุกเวอร์ชันนะ แลนล็อกทุกเวอร์ชันแล้วก็ กันดั้มนะฝากไว้ด้วยแล้วก็อีทีเรสตาร์ทแล้วก็เซนเซียนะรับเติมแล้วนะ ก็กันดั้มรับเติมทุกแพ็คนะใครสะสมกันดั้มอยู่นะฮะไม่มีเพชรก็เติมของร้านเราได้แพ็คใหญ่ลดเหลือ 1,690 บาทนะฮะหรือว่าเล่นเกมอะไรอยู่ก็ ทักมาที่ไลน์หรือว่า Facebook นะฮะว่าพี่ครับเกมนี้รับเติมไหมนะฮะถามแอดมินได้เลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนปลอดภัย 100% ต้องโอท็อปอัพลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม นี่มาดูนะฮะ store ไทย มีชีพดาบนะฮะ <laughs> ชีพเวทนะฮะ แต่ว่าเริ่มเล่นใหม่คงไม่มีอย่างนี้แล้วผมขออาชีพนี้แล้วกัน ไม่ธรรมดา ก็น่าเล่นนะเพราะว่ามีโค้ดแจกเยอะมากนะ50 กว่าโค้ดนะ อดนำเสนอไม่ได้ คนที่หาเกมใหม่ชอบ เกมแนวอินดี้ก็ไม่ควรพลาดเนี่ย เดี๋ยวนะ ทรงผมแม่งโอ้โห จะบ้าตาย มีแค่นี้ครับผม ลูกตาครับผมก็ตามนี้แหละนะฮะ สีผมก็ ทองทองไว้ก่อนนะฮะ จัดไป ก็เป็นเกมที่ น่าเล่นอยู่นะครับแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะฮะ store ไทย มันก็เล่นได้ค่อนข้างที่จะ smooth นะเพราะว่ามีภาษาไทยมันก็เติมหนึ่งเติมได้สองก็เข้าใจทุกอย่างส skill นู่นนี่นั่นนะฮะ นี่ครับ ผมก็ขอเป็น น้องกงจักรแล้วกันนะฮะ เบื่อสายธนูแล้วกับเวทแล้วนะฮะนี่ ก็ถือว่าตีแรงนะผม นี่ทำตาม quest นะผม ก็จะเป็นภาพแบบ กึ่งๆเนาะ 3D ก็แนวเล่นเพลินๆนะผม อะไรวะเนี่ยอ๋อเติมเงินไม่เอานะ <laughs> พอแค่นี้พอนะ นี่ทำ quest ทำตาม NPC แนะนำนะ อาชีพนี้ก็น่าสนใจนะ มันไม่ได้แคบมากไม่ได้ใกล้มากนะรัศมีโอเค ก็แรงอยู่นะ เนี่ยดูดิ โชว์บัฟโชว์บัฟนะฮะ อันนี้รับไปก่อน มีอะไรรับให้หมดนะฮะ ปลดล็อกคู่หูมาดูกันนะฮะ เราได้คู่หูคนไหน อียะ ปลดล็อกคู่หูจะมาตีบอสนะฮะ มี VP ข้างบนด้วยนะ ใส่โค้ดนี่เยอะมากผมคงไม่ได้ใส่ คงใส่ให้ดูเป็นบางอันนะฮะ50 กว่าโค้ดเลยท่านคิดดูดิ แจกเยอะเลยขนาดนั้นเนี่ย ก็ลองเล่นดูนะใครหา เกมเล่นโค้ดแจกเยอะๆนะผม อันนี้ก็ซื้อได้เนาะ โชว์เขาให้ ไม่ได้ว่ะ ไม่แน่นะลองใส่โค้ดให้ครบดูไม่แน่ไม่แน่ จะเป็นเหมือน idle เก็บเวลนะ ลองดูนะ เดี๋ยวนี้ idle มีโห หลายรูปแบบมาก เนี่ยก็แฟนคลับโบนัสนู่นนี่นั่นนะ ดูว่าจะถูกใจไหมสำหรับ สายชอบภาษาไทยเนี่ยก็ไม่ควรพลาด ก็ภาพสวยนะเล่นเพลินๆได้นะ อัพดาวนะผม โอ้โหอันนี้ ดาวแจกฟรี นี่คู่หูเรา ตอนนี้เราวิ่ง2ตัวนะครับผม ใส่ของไป เนี่ยอยู่ในทำเค้กตรงนี้ อียะ เพียบเลย ไปต่อครับผม อันนี้อย่าเพิ่งก็ได้ครับ นี่เราทำ quest หลักดีกว่าเอา บอกให้ตี10ก็10อะ เนี่ย ก็ทำตาม quest นี้เลยครับดีที่สุดแล้ว แล้วมันเป็น quest ภาษาไทยก็ไม่ได้ยากนะฮะ บอสก็ไม่ซ้ำนะ ก็เล่นได้เพลินๆสำหรับคนชอบแนวเก็บเวลนะ idle เก็บเวล ลองของใหม่แล้วก็ภาษาไทย ไม่ไหวก็ <laughs> ค่อยรอเกมอื่นลบทิ้งไป นี่ครับมีหอคอยด้วยครับอย่างไวเอ้ยมันค่อย อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยครับ ไม่ใช่รอโอ้โหโคตรนานเนี่ยกว่าจะ เปิดหอคอยเนี่ย อันนี้เปิดไวมาก เป็นอะไรที่เก็บเวลแล้วเปิดไวมากเนี่ย โอ้โห เนี่ยเพลินจัดนะ ระดับ อะไรไม่รู้นะ เวลามันสอนดูดีๆนะครับท่าน มาถามผมใต้คลิปผม ช่วงนี้ผมมีภารกิจ ขัดห้องน้ำไปหมดแล้วแล้วก็ ห้องน้ำเพิ่งสร้างใหม่เนี่ย ผมยังไม่ได้เก็บของอะไรเยอะเลยไม่มีเวลาว่างเลยท่าน นี่ อะไรวะเนี่ย โอเค ได้เพื่อนมาร่วมทีมนะ อันนี้รับสมัครอย่างไวนะ ใครชอบแนวเก็บเวลนะฮะแล้วก็ไวนะอันนี้เลย แถมเติมได้ตัวเทพด้วยนะ เนี่ยไวมากเลย ตอนนี้เปลี่ยน เอ้ยมี3คนแล้ว นี่แล้วก็มีเพื่อนอยู่3คนแล้วนะฮะ ก็จะไวขึ้นแล้วนะฮะ quest ก็จะไวแล้ว รับให้หมดเลยครับเนี่ยโหลด 100% นะรับของ ทุกอย่างเป็นจุดแดงๆรับให้หมดนะฮะ โอ้นี่เป้าหมาย7วัน นะมี quest ให้ทำด้วยเพียบเลยนะ อะไรวะเนี่ย โบนัส อันนี้โค้ดนี่ครับ นี่ฮะใส่โค้ดตรงนี้เลยครับนี่โบนัสนะครับผม ใครไม่ดูคลิปก็ใส่ไม่เป็นนะฮะ ผมเห็นแล้วมือไปโดนมาดี โบนัสตรงนี้ครับใส่โค้ด เดี๋ยวผมลองให้ดูว่าโค้ด <laughs> มันเยอะมากเนี่ยใส่ยิ่งกว่าตาแตกเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาโค้ดง่ายๆก่อน พื้นฐานเลย VP 66778899นะฮะ โอ้50กว่าโค้ดเนี่ย อิ่มแน่นอนนะใครเล่นเกมนี้เฮ้ย อ๋ออยู่ในเมลนะฮะ88778899นะฮะ อยู่ในเมลเนาะ เดี๋ยวไปดูว่าอยู่ใน ตรงไหนฮะ มีผูกบัญชีด้วยนะได้ของ เมลก็น่าจะอยู่นี่ครับโซเชียลนะฮะ นี่ เฮ้ย ไม่ใช่นี่ครับอีเมล นี่ฮะที่ผมใส่66778899เนาะ50โค้ดนะทุกคน แม่งบ้าไปแล้ว ดูดิ นี่ครับโอ้โหแจกโคตรเยอะนะครับ ใครอยากเล่นเกมแจกเยอะๆภาษาไทยสโตร์ไทยไม่ควรพลาดนะฮะ ไม่ยากที่บวก ตามเกมสอนนะ มีคู่หูเลเวล5ก็จะไปยากอะไรครับผม อัพตัวใหม่ดีกว่าวิ ตัวนี้ดีกว่าขอบทองนะครับผม เนี่ยเล่นตามที่เกมสอนดีกว่า เนี่ยแล้วมันจะได้อย่างเงี้ย สบายกว่าเยอะ โอเค ทีนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับโอ้โห quest เพียบเลยนะ กูไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีนะครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก่อนก็ผู้เล่นใหม่ก็นี่ครับตรงกลางเลยครับ ทำตาม quest นี้เลยนะฮะจะง่ายที่สุด แล้วก็จะได้ของด้วยนะฮะ ค่อยๆอัพไปค่อยๆเปิดกระชาไปนะฮะ ไม่ยากหรอกมีภาษาไทยแล้ว ลองดูนะใครอยากจะลองนะ ใครเป็นสาวกเก็บเวลก็ ไม่ควรพลาดเพราะว่ามีภาษาไทยสโตร์ไทยง่ายๆเลยนะ ก็ลองดูได้ครับผม ก็ประมาณนี้นะเอาไปเล่นกันนะสำหรับเกม เก็บเวล idle เนาะ ก็ช่วงนี้เกมนี้เงียบหน่อยนะเดี๋ยวมีอะไรดีๆก็ ไม่ต้องห่วงนะ subscribe ช่องผมไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม